สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านเนาะค่ะเนาะสวัสดีปีใหม่ไข่แตกใส่ปีใหม่ซื้อเลขก็ถือเลขวิ่งวิ่งตัวไหนเนาะบาทนี้วิ่ง3ตัวเดียวกันนี่ค่ะ17
ปีใหม่ค่ะ
มกราคมนะคะ ก็เขาแต่เลขวิ่งผู้ใดมีวิ่งหรือว่าจับผู้แม่นๆก็เข้าสู่มือแจ้งแล้วรับไปละอันเด็กน้อยผู้หญิงมาแหมแต่ว่าอันเป็นผีเด็กน้อยผู้หญิงผีไม่ยิ่งแต่ว่าสิตีไปนี่หยังกับบ่ฮู้แต่ว่าเลขที่เพิ่นเขียนให้น่ะเขียนชัดอยู่ แต่ว่าเพิ่นหันเอาอัน เพิ่นเอากล้วยสุกเขียนกล้วยสุกค่ะปอกแล้วเด้เพิ่นขีดลงขีดลง กล้วยสุก มันจะเป็นตัวใด เพิ่นเป็นกล้วยจังซี่เนาะมันสิออกตัวนี้ตัวนี้ว่าซั่นจังว่าหั่นน่ะ ตามคือเก่า เพื่อมัน ออกเนาะมันครบรอบวันเกิดวันที่24แต่ว่าเด็ก912 412บ่3ตัว กล้วยเป็น9เนาะ912อากาศเปลี่ยนแปลงเด้อพี่น้องเด้อไข่ในจักหน่อยบ่มีเสียงดอก เพิ่นเอาในความฝันน่ะเพิ่นปอกกล้วยมาจังซี่แต่ว่ากล้วยมันปอกเปียกเพิ่นได้เขียนใส่กระดานขีดนี่แล้วก็ขีดนี่เขียนเป็นเลข2มันสิออกตัวนี้ตัวนี้เพิ่นว่าน่ะเอาเนื้อนี้มันก็เป็น12ก่อนตัวเอากล้วยเขียนก็สิเป็น912ว่าซั่น ในความฝันว่า แต่ว่าอันนี้เอากล้วยใส่ซื่อแต่ในความฝันสิเป็นเลข12ส่วน37กับ97นี่24นี่สิอธิบายนะคะเนาะ37เป็นอายุครบรอบวันเกิดวันที่24เดือนมกราคมค่ะ97นี่ ฝันเห็นปูตั้งแต่ตอนงวดปูเขามา เห็นปูก็เลยว่างวดที่แล้วคือบ่มาบอกเลขเลยว่าอันปูว่าสั่นไปจังไดคือมิดก็มีแล้วสั่นเพิ่นได้ยืนยิ้มให้ซื่อๆก็เลยตีเพิ่นว่า97แล้วก็ถึงมัก97เพิ่นก็สิเป็นเก้าเลยว่ามายืนยิ้มให้ซื่อๆบ่ปากนะแหม่บ่บอกเลขบอกหยังว่าสั่น แต่ว่ามาตั้งแต่ตองวดพุ่นน่ะปูแต่หันบ่บอกเลขงวดนี้งวดที่แล้วเพิ่นว่าให้กินรายวันเนาะเขาแต่รายวันก็คิดอยู่ว่าเลขง่ายสิรุดบ่คือให้กินแต่รายวันแท้ซั่นดอก ให้กินรายวันไปกวนของเขาแข็งงวดที่แล้วนั่นเลยว่าเลขสิบ่เข้าบ่คิดอยู่เด้ก็บ่เข้าอีหลีพลาดไปแต้มเดียว มัก88กับ82เนาะไปออกอันเลขท้ายบ่882ก็บ่ได้ไปหาดึงลอตเตอรี่ไว้ซะลืมเมื่อนั้นน่ะ
ไม่ออกธนาคาร
วิ่ง3วิ่ง9วิ่ง7เนาะงวดที่แล้วก็ไปออกธนาคารบ่ใครเจ้าว่าออกตัวใดเนาะ
สามตัวสามตัวสองตัว
3ตัวก็ออก3ตัวตัวใด ตัวใดเนาะบ่ลืม
146แล้วหรือว่าอะไร แต่ 23
146 ไปออกธนาคารแล้วก็23ไปออกแต่ธนาคาร ก็บ่ได้ซื้อธนาคารเนาะงวดที่แล้วก็ได้งวดนี้ขอให้มารัฐบาลเด้อฝันเป็นโตแล้วงวดนี้คือเลขที่เพิ่นเขียนให้คือ12แต่ว่าเอากล้วยนี่ถูใส่กระดานน่ะแม้แต่ว่าเป็นห้อยกล้วยเด้อห้อยเนื้อกล้วยขาวๆเอา
เขียนให้แล้วใช่ไหมครับ
เขียนให้แล้วคือตัวที่วงกลมอันนี้เป็นอายุซื้อไว้ว่าซื้อได้แต่ว่าเบิกทรัพย์จะซื้อไว้เพราะมันเป็นอายุครบรอบเจ้าของแล้วก็วันเกิดวันที่24 97นี่มัก แล้วก็ที่เพิ่นเขียนให้คือ12แต่ว่าเอากล้วยเขียนให้เป็น912
เขียนให้เหมือนงวด19เลยใช่ไหมแบบเดียวกันไหม
ใช่แต่ว่าคราวนี้เป็นผีไงผีเด็กน้อยผู้หญิงไงแล้วก็บ่ฮู้ว่าผีเด็กน้อยตีเป็นตัวใดเนาะ แต่วิ่ง3วิ่ง9วิ่ง7ค่ะเลขวิ่งไม่เคยหลุดงวดที่10แล้วค่ะ บ่เคยอ่านจับผู้จะเขียนจับบ่ถึก <laughs> มีแต่เอามาเบิ่งใส่ความฝันว่ามันมีหลักบ่เท่านั้นแหละป่านนี้37เขามาตรงอายุเจ้าของเนาะแต่ยัง97จับผู้บ่ถือแก๊กยาอันงวดที่แล้วก็มาอยู่อันจับผู้บ่ถือจับใส่54ก็บ่ออกซ้ำ มันออก44เนาะ544
อันนี้เป็นผีแม่นบ่ค่ะ
รอบนี้เป็นผีเด็กน้อยผู้หญิง
อ่า
เอาปอกเขาปอกเปียกกล้วยออกแล้วคือแกกำลังสิกินน่ะนะ เพิ่นน่ะมาได้ไสล่ะเลยว่าเมื่อคืนน่ะไข่มาหาช่วงตี 4เนี่ยมั้ง เพิ่นก็เลยว่า มาก็สิบอกเลขเจ้าเพิ่นว่าโอ้ยตัวน้อยๆคือหัวจักบอกเลขเลยว่าอันสิบอกตัวใดเฮาว่าซั่นเพิ่นน่ะปอกกล้วยเอาเปียกออกมาได้เด้เหลือแต่เนี่ยขาวมันน่ะ มาก็สิเขียนให้เพิ่นละเอากล้วยเพิ่นไปถูใส่กระดาน เป็นกระดานว่างอยู่เพิ่นถูขีดลงแล้วก็ขีดลงเลข2นะ บาดนี้เพิ่นได้ว่าเพิ่นได้เอามือน่ะไปสีมันสิออกตัวนี้เพิ่นว่า จับผิดไปเลยมันสิออกตัวนี้ตัวนี้เพิ่นละว่าจังซี่เนาะ
อืม
นี่มันสิออกตัวนี้ตัวนี้เพิ่นว่าผีน่ะนะ
12
อืม
กล้วยเก้า
เอาซะมาบอกทักแท้อันตัวน้อยๆก็ฮู้จักบอกเลขแต่ว่าเพิ่นเอากล้วยน่ะถูเป็นเลขเพิ่นขีดลงมาตรงแล้วก็ขีดเลข2พอขีดแล้วมันก็คืออยู่ได้เอากล้วยมาถูกระดานแล้วสิกล้ากินบ่ซั่นก็กินเลยเด้อล่ะเพิ่นก็เอามือมาสิเลขออกตัวนี้ตัวนี้เพิ่นว่าผีเด็กน้อยวิ่งยิ่งว่าเขาฝันวันฝันสิแจ้ง ก็บอกให้ได้ซื้อเอากับฝันพอดีทีมงานมาก็เลยว่าเอาบอกเพิ่นกันนะว่าซั่น มันขายบ่ไดก็ฟื้นขึ้นมาบอกพี่น้อง เจ็บยิ่งหลายไข่แตกเอาผู้ใดตามไปโชคดีเด้อบ่ตามก็เบิ่งซื่อๆให้กำลังใจซื่อๆก็ได้เนาะค่ะเนาะหลุดมา2งวดแล้วเขาจะเลขวิ่งเนาะค่ะ ก็เลยเก้านี่มาจากกล้วยจะเพิ่นปอกหามันมาเนาะแต่ว่าหันมาตัวนี้แล้วตัวเดียว
แต่ว่าเพิ่นมาบอกน่ะคือ12แม่นบ่ค่ะ
นี่เพิ่นเขียนใส่มาเลขจบตัวนี้ตัวนี้เขียนแล้วก็สี่พร้อม
ค่ะ แต่เบิกทราบว่าเพิ่นเอากล้วยก็เลยเอาเลขเก้าใส่
12 ก็เลยเอาเก้าใส่หามันมา3ตัว
ค่ะ
งวดนี้ฝันเป็นตัวกับมีเท่านี้ล่ะ112กับ912อันนี้เป็นอายุเจ้าของครบรอบวันเกิดวันที่24 97นี่ก็มาเนี่ยมาจากเลขวิ่งเทิงฝันเห็นปู97
ค่ะ
ก็จะเป็นจังไดงวดนี้ขอให้มาเด้อ แล้วมีความมั่นใจอยู่เลข12เนี่ย เพราะว่าขันเขียนไหนย่ามใดก็ออกอยู่กันบ่มาเขียนหันมันอยากลายหันนะมันอยากขึ้นอยากลง ก็งวดที่แล้วก็บ่ได้มาเขียนมีแต่ฝันว่าได้เมื่อบ้านทะเบียนบ้าน154ก็จังว่า มันเคยออก54ก็15 14ออกแล้วตัดออกจนวิ่นนะว่างวดที่แล้วก็ได้ยังไปออก44อยู่
ยังหลอดกองออกอยู่ติ
โอ้ยยังรอกล้องอยู่ซั่นน่ะตัดออกจนวิ่นตัวใดออกแล้วก็ตัดทิ่มหมดมัน แต่ว่างวดนี้12ตัวเดียวผู้ใดงบน้อย <coughs> อันนี้เว้าตามความฝันเนาะ แต่ว่าปูน่ะมาแล้วแต่บ่ให้เลขแหมมายิ้มใจซื่อๆมาให้แล้วเป็นผีเล็กน้อยจากมาแต่ไสว่าเจ้าของบ่สำบายเพิ่นเลยมาสู้บ่ว่าซั่นเนาะ โอ้ย ประกัน พาไปหาหมอดอกประกัน
เป็นเราก็งดหน่อย
งบน้อยเนาะ
งบน้อย
จับฝัน อันนั้นน่ะร่วมเพื่อมันออกวันเกิดวันหยังไปซั่นน่ะ แต่ว่ากันซ่าเลขฝันก็มีตัวเดียวนี่ละพี่น้อง คันผู้ใดมากับตัวเดียวนี่ละ ฝัน ผู้ใดงบน้อยกันตัวเดียวนี่ละ912แล้วก็12นี่
อันนี้คืองบน้อย
บ่มีผู้ปล่อยดอกมั่งไหม ที่สิบ่อันดอกมั่ง12นี่ ว่าไปซื้อให้เจนุชไปเนี่ย จะพร้อมไปเจ
หกหน่อยเด้อ 91212
912
เจ็บจริง
แต่เป็น612ได้ไหม
บ่
เอา9 เลยใช่ไหม
ว่านี่บ่
อ๋อ
ว่ามันเป็นกล้วยไหมมันเป็นกล้วย
อ๋อ
มันก็ต้องเป็นเก้าเด้
มันจะเป็นเก้าฝันเห็นกล้วยจะได้เก้า
เพราะว่า
ตะกี้มันฝันง่ายได้กล้วย2 ปีขอ92นะ อันนี้มันฝันเป็นตัวเลยจะเอากล้วยเขียน สำหรับผู้งบน้อยนะคะเอาเฉพาะเลขฝันก็ได้หน่อยอีหลีก็เอา12ก็ได้ว่าเอากล้วยก็ได้สิค่ะ แต่ว่าคนเขียนเป็นผีเล็กน้อยผู้ยิ่ง แต่ที่อาศัยจังหวะเฮาว่าสำบายล่ะเขามาหาเขามาสู้กิ้งกันบ่ทำใดทำหนึ่งกับเขามาบ่ค่อยได้ อาศัยจังหวะเฮาอ่อนแอคือว่าน่ะเพิ่นได้เขามาหยามจังว่าแต่ใจ โมโหเลยเด็กน้อยไม่ยิ่งเป็นผี อันนี้ชุดเต็มเห็นอยู่เนาะ เห็นแล้วเนาะได้ไปแบบนี้
จุดเต็มเลยครับ
อันนี้ชุดเต็ม ไล่ทั้งวันเกิดจากของไปพร้อมนะอายุไปพร้อมชุดเต็มก็ได้ เด็กบอกค่ะทั้งนั้น จับกระดาษแค่มืออ่อน โอ้ยยามใจคาเด็กแห่งสิมืออ่อนพี่น้อง มีเข้ามีหลุดนะคะชอบก็ตามเนาะ แต่เบิกทรัพย์สื่อคือเก่าคือเจนุชนี่ล่ะเจนุชกับเจนุช ได้แล้วเนาะ เปิดเสียงเลย ดูมันออกจากกูเด้อ